แข็งเลยมันบ่ โอ้ ออกแล้ว
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
มันตาย
บักสุตะ
โอ้ เล็บแข็งเลยวะ แกะบ่ได้หรอก บ่ต้องแกะเนาะ
แล้วเป็นยังไง
ต้องแกะ
นี่ไง โอ้ แม่กับบ่ฮู้จัก เอาลูกเว้ย
ควายคือหอมมาติ เอา
บ่แม่นแม่มันได้ฮ้อง ตัวอื่น โอ้ย เล็บแม่
หน่อยเถอะลูก
ลูกบักเบิ่มจูเนียร์ จูเนียร์แท้บ่
เออ ดมหูปอตัวหัน
โอ้ย แกะเล็บบ่งามเลย นี่ไง ลอยออกพี่น้องเอ้ย มึงบ่ คันบ่ได้นั่ง ไอ้บ่มามื้อนี้มึงแท้ๆ ละ
แต่ว่า
นอนแล้วป่านนี้
ก็นอนเด้อเนาะ
โอ้ เจ็บ เจ็บ
โอ้
แกะบ่เบิดมันเป็นหยังบ่นี่
ไม่ใช่หรอก ตายแล้ว
โอ้
อย่าแกะ อย่าแกะ
เล็บแข็ง
มึงดู เอ๊ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
อะไร
จมูก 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 มึงดู
กล้วยเถิก
บ่เถิก
เอาเรียกเอาลูก เรียกเอาลูกอะ กล้วยเถิก
มาเอาคู่กัน
ไปดิ
อะไร อี
ข้อยก็บอกอยู่ว่าให้เอาไปไกลพู้น
มันหุ่น มันหุ่น
อ่ะ ลุก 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 ลุก
โอ้ มันแห้งกินเลยวะ
เออ
เจ้ากินอยู่บ่เล็บมันนี่ จักหน่อยก็ลุกได้ ให้มันแข็งสักวันแหล้วเนาะ
ละจะอุ้มเอาสูงมันมาโลด จะอุ้มมันมาเอา จะไปเอาลูกมันน่ะ
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น
จักหน่อยมันก็ลุกได้ดอก
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ออกผสมโมอุ้มโม
บ่จักเลี้ยเอาลูกนี่
บ่จักเรียกเลย
จักหน่อยก็แข็งแล้วล่ะ
เฮ้ยห่มไปห่มพุ่น
มันเป็นหยัง
เอากินกิน ที่จริงนี่ โรคมันนี่เขาให้มันคั่วให้แม่มันกินเลย มันเป็นยาเด้
ใช่ นี่ยังไม่ที่กินภาษา
หืม
ยังไม่ที่กินภาษา
มันเพื่อนสูงนี่ล่ะ
บ่เพราะว่าบางคำมันเป็นหุ่นๆเห็นบ่เขาเอาหยามให้มัน มันบ่แล่นมันบ่กิน
เอาจับไว้ ลุกลุก
เคยมาตากหมอกตากนี่
เอาไปผุนละหมองมันมีเฟืองมีหยังผุนละ ยามบ่นองมัน บักท่านว่า บักตุลาเออบักตุลา บักตุลาหน่อยเออ
มีมึงบอกว่าน้ำบนนี่ก็ดี มันก็ได้บอก ปักข้างบอก
อืม
ราวดอกของ